บางระกำนะคะ เปิดงานแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับประเพณีไหว้หลวงพ่ออินกินปลาชมหมาบางแก้ว บรรยากาศจะน่ารักสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านภูสิทธิ์สมจิตค่ะ เป็นประธานเปิดงานประเพณีไหว้หลวงพ่ออินกินปลาชมหมาบางแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะคะ จัดวันแรกวันคริสต์มาสคุณผู้ชม ยี่สิบห้า ธันวาคม บริเวณรอบที่ว่าการอำเภอบางระกำค่ะ โดยมีขบวนแห่ของดีจากทั้ง สิบเอ็ด ตำบลของอำเภอบางระกำนะคะ แห่ไปตามถนนหน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ ตามคำขวัญของอำเภอนั่นคือ ไหว้หลวงพ่ออินล้ำค่า ยอดน้ำปลา ปลาสร้อย สุนัขน้อยพันบางแก้วค่ะ
โดยอำเภอบางระกำนะครับมีหลวงพ่ออินซึ่งเป็นสถานอยู่ที่วิหารหน้าที่ว่าการอำเภอบางระกำเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอบางระกำได้กราบสักการะเป็นเวลาช้านานและวันนี้ได้มีกิจกรรมนางรำนับร้อยคนครับแต่งชุดไทยรำถวายเป็นพุทธบูชาอย่างงดงาม และนี่นะครับก็ยังเป็นที่ลุ่มต่ำของแม่น้ำยม จึงมักจะประสบกับภาวะน้ำท่วมในช่วงของฤดูน้ำหลากนะครับเกษตรที่นี่ครับได้อยู่ในพื้นที่เพาะปลูกเขตชลประทานตามโครงการบางระกำโมเดลเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วก็จะใช้เป็นพื้นที่รับน้ำครับเป็นแก้มลิงธรรมชาติทำให้เกิดอาชีพประมงมีรายได้จากการจับปลาขายนะครับในที่สุดครับและก็ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดจึงเกิดประเพณีกินปลาขึ้นในงานจึงมีปลาหลากหลายชนิดทั้งแปรรูปและไม่แปรรูปนะครับมาวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากและที่นี่ครับยังเป็นแหล่งกำเนิดสุนัขไทยพันธุ์บางแก้ว
อืม
ที่ก้าวไปสู่ความเป็นสุนัขโลกไปแล้วนะครับตอนนี้คอกเลี้ยงเพื่อเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากและมีการควบคุมสายพันธุ์เป็นไปตามระบบสากลสร้างรายได้ให้กับอำเภอบางระกำเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและการมีส่วนร่วมความรักความสามัคคีของประชาชนอำเภอบางระกำค่ะ จึงได้จัดงานประเพณีนี้ขึ้นนะคะ เพื่อให้ชุมชนได้นำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของดีของตำบลของแต่ละตำบลเนี่ยมาวางจำหน่าย และเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จัก และยังเป็นการประกวดสุนัขพันธุ์ไทยบางแก้ว การประกวดเรียงความ การวาดภาพสุนัขไทยบางแก้วนะคะ การแข่งขันจับปลา การประกวดการทำอาหารจากปลา กิจกรรมชุมชนโอท็อปนวัตวิถี การออกร้านกาชาดพาโชค และก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยคุณผู้ชมก็สามารถไปกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ วันเสาร์นี้ ยี่สิบห้า ธันวาคมค่ะ
อ่ะครับผมนี่คือกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะแหมเห็นสุนัขบางแก้วนะ
ค่ะน่ารักนะ
เขาเป็นสุนัขคือแบบขึ้นชื่อก็ต้นกำเนิดมาจากพิ่ษณุโลกนะครับเป็นสัญลักษณ์คือใครเห็นบางแก้วเนี่ยก็ต้องนึกถึงพิษณุโลก
ใช ถูกต้องเขาน้องใช
ขนปุยๆฟูๆเนี่ย่นะฮะน่ารักมากๆนะครับ
น้องเขามีความฉลาดนะคุณผู้ชมค่ะ ใครที่ชอบเลี้ยงสุนัข ตอนเขาเล็กๆเขาเหมือนชิสุนะ
เนาะน่ารัก
เออแต่ตอนโตเนี่ย
นะฮะ นี่คือเสน่ห์ของเขาดุเลยฮะ
ดุอยู่ <laughs> ดุอยู่
<laughs> ดุเลยครับ
ต้องเลี้ยงให้ถูกต้องนะคุณผู้ชมค่ะ เราก็ไปขอรับความรู้นะคะ จากผู้เชี่ยวชาญในวงการสุนัขไทยพังบางแก้วที่งานนี้แหละค่ะ จะได้เลี้ยงกันอย่างถูกต้องนะคะ มีน้องบางแก้วน่ารักน่ารักเอาไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งค่ะ
อ่ะในช่วง